สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
แนวไปจากไหนเทผงชูรสจวกวันหนึ่งมันมาแสบกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะอายิโนโมโตะต้องเป็นสปอนเซอร์เขาแล้ว
ต้องเข้าแล้ว
สูตรเด็ดเมนู
เสียกับเขาวแซ่บ
ก่อนใจเสียเงินได้คืออายิโนโมโตะ
อันนี้ผู้เป็นพยานมาหันประเทศลงแต่ในเครื่องถุง
รักเทพอะไรยังพากันเนี่ยมาอยู่
หันมาจังไดเทใส่ขาวอกโลก แล้วพอมันแสบกันเลยว่ะ
เมนูแล้วคะคุณแม่วันนี้แกงอ่อมเหรอ
หมกปลา
โอ้ยหมกปลา
มกว่ายังแม่
หมกปลานิ่น หมกหม้อ
เมนูหลากหลาย หมกปลานิ่น อันนี้อาหารเที่ยงบ่แม่ อาหารเที่ยงทีมงานบ่
เที่ยงบ่ายพุ่นละ
นี่ล่ะค่ะอีแม่เราต้องเฮ็ดไว้สองกะ กะแรกคือทีมเบื้องหลัง กะสองยามมื้อแลง เป็นแม่ครัว
ต่อไปก็คือนอนพุ่นละ
กะต่อไปก็คือนอน เป็นแม่ครัวผู้ใดว่าง่ายเนาะแม่
โอ้ย
เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเขาก็ตีเด้อ เฮ็ดแซ่บเขาก็ย้อง เฮ็ดบ่แซ่บเขาก็ตี
กินกับคนที่ใช่ถึงจะไม่อร่อยก็อร่อย
ว้าย
กินกับคนที่ไม่ใช่
แซ่บให้ตายก็ไม่อร่อย
ก็ไม่เอาไหน
เอ้ย เว้าดีแท้
โอเคไหม
เลิศ แม่เลิศ อีตาลเสียว่าหั่น ลาวคือให้โชคคักแท้อีตาแม่
เอ้า บ่ฮู้ว่าลาวสิไปเด้
แล้วเป็นจั่งใดแม่ เริ่มแรกเลย
ลาวมาหาก่อนสองมื้อก่อนลาวสิเสีย
มาเล่นหรือว่ามาจั่งใด
มาในฝัน
โอ้ มาในฝัน
แม่น ลาวว่า เห็นลาวย่างเนาะ นอนคือนอนอยู่เถียงนานี่ล่ะ
อืม
ว่า ฟังก่อน อัน
<laughs>
อันลาวมาหา ลาวเลยย่างเร็วนะ
จ้า
แม่เลยว่า พ่อ เจ้าคือย่างเร็วแท้ เจ้าบ่แม่นวัยรุ่นเด้ เจ้า 76 แล้ว
เออ
ใครว่ากู 76 กู 72 แล้ววะ
อ๋อ
72 ยังไงพ่อนะ อายุ 76 บอกว่า 72 กับ 72 อย่ามาเถียงกู เพิ่นว่า
ปาดขนลุกพี่น้อง
เออ วันนี้อัน ฝันวันที่ 13 เนาะ
จ้า
วันที่ 15 วันที่ 15 ตอนอัน
ออก 72 ก็เรียนมา
แม่น วันที่ 15 ตอน 5 โมงแลงกว่าๆ หลานสาวโทรมาบอก
จ้า
แม่ มันทำงานซีเจเนาะ จะโทรไปหาปู่ได้เด้อ ปู่เราอันไปคลินิกกับพวกอันเจ๊น้อยไปกับหลานเพิ่นนั่นล่ะ
จ้า
เราเป็นหยัง เราว่าเราหายใจบ่อิ่ม
อืม
6 โมงแลงเนี่ยเลยโทรไป พ่อ เป็นหยังคือได้ไปหาหมอ พ่อหายใจบ่อิ่มแต่ว่าพ่อไข้แน่แล้วล่ะ ไปหาหมอมาแล้วบ่ต้องห่วงพ่อดอก
อืม เลาย้านเป็นห่วง
เออ บัดนี้พ่อก็อย่าไปเฮ็ดเวียกเด้อ พ่อบ่เฮ็ดแล้ว ต่อไปนี้พ่อบ่เฮ็ดแล้วเลาก็ว่าจั่งซี้ เออ เออ พ่อเซาเฮ็ดแล้ว ต่อไปนี้พ่อเซาเฮ็ดแล้วหั้นล่ะรู้ว่ามันเมื่อยก็เซาเฮ็ดบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด บัดนี้ ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็เลยว่า มาแต่หาหมอแล้วเลยบอกยายข้อยหิวข้าวหาข้าวมาให้ข้อยกินแหน่
จ้า
ข้อยสิได้กินยา ยายก็หาข้าวมาให้กิน ก็กินปกตินี่ล่ะ กินอิ่มแล้วบัดนี้โดนเติบ
Happy birthday to you.
โดนเติบว่าอั่นข้อยเมื่อย ไปเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาพาข้อยไปหาหมออีกแหน่ข้อยเมื่อยข้อยหายใจบ่อิ่ม
จ้า
เอา
หลานว่าอั่น
หาหมอจากไหนเจ้าอยู่ไปหาหมอจากไหน
คนละเรื่อง <chuckles>
สิเอิ้นรถโรงบาลมันก็โดนเนาะก็เลยว่าไปรถเก๋งข้อยน่ะพ่อใหญ่
จ้า
แล้วก็เออให้กูขี่ก่อนหน่อยกูปวดฉี่เราว่า
อืม
ไปขี่กับเขาว่าขี่ออกท่อขี่กระต่ายนี่ล่ะ วันนี้ ก็เลย
ฝนย้อยบ่
กินขึ้นปังกันวะ
ฮะ วันนี้ก็ว่า ไปก็เอารถหลานไปว่าสิไปตะท้ายรถกู้ชีพ ห่างจากบ้านประมาณ2
จ้า
โลนี่ล่ะ ก็ไปเปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถแล้วบัดนี้ก็ เราก็หลับตา หลับตากำมือยายว่าสิไปแต่ตอนนั้นล่ะคือ
อืม
ที่เราไปคลินิกน่ะคุณหมอน่ะเปิดม่านตาเราคุณหมอว่า คุณตาคุณตาไม่มีเลือดในร่างกายเลยนะ
วาย
เดี๋ยวฉีดยากระตุ้นเลือดให้เขาว่า
ม่านตาบ่มีเลือดเลย
บ่ในร่างกายเราบ่มีเลือดว่าซั่น
วาย
บัดนี้หมอวินิจฉัยว่าอั่นบ่มีเลือดเป็นอันเลี้ยงหัวใจ
รอเลี้ยงไม่ทัน
บ่แม่นบ่ทันเลยบ่มีเลย
บ่มีเลยวาย
บ่มีเลย บัดนี้ ก็สิมั่นใจนั่น หลานสิไปเกณฑ์ทหารอยู่ศรีสะเกษ เขาแวะมาหา ปู่ปู่ปีนี้อายุเท่าใดแล้ว72ยายก็ฮ้องใส่72ยังได้เท่าห่านี่เจ้า76สิมาเถียงหยังบอกว่า72ก็72โลดว่าซั่น
อ้าวแล้วเขาเว้าความเดียวกันกับในฝันนี่บ่
มันก็เว้าเออ ก็เลยไปฮอดบ้านแม่แล้วก็เลยบอกพวกแม่ครัวพวกไทบ้านให้มาซอยงานน่ะผู้ใดอยากถูกเลขกันซื้อเอาโลดเด้อ7227นี่เขาถูกเบิดซุคน
ป๊าด
เขาก็ได้ผู้ละ5ละ10ก็มาเป็นประธานอันมาอันเอียงเป็นเอียง
มาช่วยงานมา
มาอันเอียงก็เอิ้นเอียงก็
ใส่ซองนำน่ะบ่แม่
ค่ะ
มาใส่ซองนำบ่
เออมาเป็นเจ้าภาพอันนั้นนะสวดอภิธรรมนะ
จ้า
จักบาท
ป๊าด
ขอบคุณ
อีตาเลา ไปแบบให้โชค
เอออัน ป๋อมแป๋มเราครบเดือนเกิดเราพอดีเลยเราเกิดเมษาแต่ว่ารู้แค่วันที่
หมายถึงว่าครบรอบพอดี
ครบรอบพอดี
โอ้ขนคิงลุก
แต่ว่าบ่รู้วันที่เราเกิดรู้แต่ว่าเราเกิดเดือนเมษา
อ้าวหลง
นี่เด้อ พ่อใหญ่สิทธิ์เจ้าเริ่มสิได้เป็นพ่อใหญ่แล้วเด้
เออ
จากอ้ายเจ้าก็สิได้เป็นพ่อใหญ่ไปซะเด้
เออ โอ้ยคลิปคนเป็น1 วัน 1 ล้านวิวบอกว่าโอ้แค่ไหนนอนเถอะวะ
เป็นบ้า
ฮะ
ถ้าเป็นบ้ามันได้เหรอจ้ะพี่
แต่โอ้
จ้าเจ้าลองเป็นบ้าเบิ่งจักมื้อหน่อยเด้อ
ไปด้า ตกหยังนะตกหยัง
กอไผ่
กอไผ่บ่อ๋อสิไปหากอไผ่กันนะพี่น้อง
ว้า
มันไปบอกมันไปจมในกอไผ่มันก็เลย มันเบิ่งเป็นล้านโอ้ผ่านพื้นนี่ดีมั้
แม่เบิ่งแม่แม่เบิ่งแม่กับหัวอยู่
พาพื้นนี่ล่ะ
แต่ว่า
ก็เลยสิได้ไปจุดธูปให้เขาเจ้าอีหลี
ฉันเบิ่งฉันกับหัวอยู่ผู้เดียวคือกันนะ
สุดอร่อย
พี่บ่าเอ้ย หมูปลา
แล้วมาเข้าฝันอีกบ่แม่งวันนี้
บ่บ่บ่
ไปแล้วไปเลยบ่บัดนี้
บ่ได้ห่วงหยังเลย
ป๊าด หมกหม้อปลานิล
งานอยู่ไหนก็เดี๋ยวมาพี่
บ่มีงาน20มื้อ พวกหลาลำแค่10มื้อเท่านั้นล่ะ
โอ้คนด้วยเนาะ เอ้ยล่ำ10 มือพัก10มือพี่บ่
พอซ้ำนี่แม่ก็โอนมาแล้วนี่
นั่นบ่
แสน
มื้อนี้สิมายืมเงินเจ้าเด้อนี่เจ้าสิ แม่ได้ข่อยทำท่ามาถ่ายคลิปซื่อๆข่อยเฮ็ดให้เจ้ารีโตน
เยอะทำไม แม่
ว่า
กูตายแล้วอยู่
<laughs> เพราะเจ้ารีโตนเจ้าก็สิให้ข่อยยืมเงิน
แม่กู เจ้ามาแม่
เอาอีพ่อไปไสแม่
เอาบังไฟมาส่ง
ป๊าดธุรกิจเราช่วงนี้
โอ้ยธุรกิจสติ
น้ำเขาเจ้า
อาศัยใจเจ้าของมา
มา
ใจมากบ่
ไปได้ก่อนที่หนึ่ง
มาเด้อมาเด้อ
เอาคือมีผู้เดียวอีกผู้หนึ่งเด้ เพิ่นลาติแม่
แห้งแน่
เพิ่นบ่มีแรง
เป็นล่า โอ้ยแค่น้ำโคก แค่น้ำเป๊ปซี่
เดี๋ยวสิมา เฮ็ดหยังแหน่นี่ปอกอิหยังแหน่เดี๋ยวล่ะสิมาช่วยล่ะว่าง ไปถ่ายคลิปแล้วล่ะสิมา บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะม่วน คันมาแล้วมันม่วนโลดแต่มันเป็นจั่งใดดอก โอ้พุทโธ
เห็นว่าเอาไม่แม่มือเจ้า
โอ๊ยนั่นเด้ร้านค้า
โอ้ย
เน็ตดีป่ะ
นิดขี่กากขี่ไล่ไปโอ้ยมันตัวเศร้ามันตัว
พ่อร้านค้าล่ะเห็นร้านค้าแล้ว
ไหน
โอ้ยยิ้มเลย ข้าวหลามหมูมาให้มึงนึง
ป๊าด
ตะมู
ร้านค้า
Happy birthday to you
มันยังมาไก่กูแล้วมันเหลื่อมตาจักท้องจักหยังโอ้
เดี๋ยว
เห็นว่ากูบ่มีก็ได้
เร็วเลย ฮะ
ยังหอดแขว
เปิดเน็ตให้นะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอา เดี๋ยวนี้มีเหรอ
เน็ต เครื่องนี้ไม่มี เคเน็ตก็ตายแต่ว่าดีแท็ก็ตาย
ยาเทิดดีหลายสุดเดียวเท่านั้น
เหลือเอเอ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ